กี่กระสอบก็
เหลือสิบหก
อ้าวทีมงานดวงแก้วจะไปไหนเนี่ย หืม
สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดกระสอบ เจ็ดก็บ่เบิดหรอกนะ
โอ้ยเยาะเย้ย
มันจะ ซุ้มฝึกหัดกรีด
วันนี้ ยายเตื่อยพาเก็บขี้ยางอีกแล้วพี่น้อง ไอ้คนนั้นดินเอากระสอบดวงแก้วไปใส่นะคะเนาะ ผลพลอยได้ กะว่าสิได้ร้อยโลเถอะ
โอ้ร้อยโลมันก็ได้แล้วเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
ตัน
โอ้เถอะใส่ดวงแก้วนี่ได้เป็นตันเลย อย่างแค่ต้นเถอะ
เจ็ดแปดร้อยต้นกรีดยังหลายเลย คนกรีดหลายก็กรีดแบบงง
<laughs> กรีดยางบ่ออกบ่เถอะ
ๆอืม
กรีดยางบ่ออกกรีดหลายบ่
อืม แล่นกรีดเบิดมือเบิดเว้นตันเอ็ดตันสอง
โอ้ ชนิดเม็ดมีชนิดน้ำวะ
มี มีน้ำก็มี
ใส่คือกันบ่
<coughs> เออ นี่แต่จังว่าจังเอาอันนี้ก่อนน้ำ กรอกน้ำกินไหนล่ะกระป๋องน้ำอยู่ไหน
สวัสดีพี่น้องนะคะ มาพบกับยายเตื่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อเช้านะคะเนาะสวัสดีพี่น้อง ป้องป่ายสุผู้สุคนนะคะ ทุกมุมทุกแจนะคะ ของมุมโลกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายเตื่อยนะคะ อ่าก็ตื่นมาแต่เช้าๆนะพี่น้องเก็บตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองพี่น้องเก็บยางขายพี่น้อง เก็บยางขายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ นี่บรรยากาศในสวนยางตอนขาเก็บก็เป็นจังซี่แหล้วพี่น้องต้องย่างมาก่อนมันเป็นแถวยาวนะคะเนาะ เห็ดปวกพี่น้องเดี๋ยวเก็บเห็ดปวกก่อน อืมขาดซ้ำ ขาขาด ปิดหัวไฟก่อนพี่น้อง นะคะ สวัสดีพี่น้องนะคะ ทุกมุมทุกแจ ของโลกเนาะพี่น้องเนาะ ขี้ยางเขาก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องหยอดกดแล้วนะคะเนาะ เก็บกันสามคนนะคะมื้อนี้คนอ่าเดินดินมาทันพอดีเนาะพี่น้องเนาะ มาซอยเก็บพี่น้อง ผุนลูกชายเก็บอยู่ทางผุนนะคะเนาะ วันนี้นะคะนะนะ อ่าขาย ขายลานนะคะ แจ้งยายเตยแจ้งน้ำหนักไปสี่ร้อยโลนะคะ เราสิไปรุ่นกันนะคะว่ายายเตยสิได้จักโลนะคลิปนี่ออกไปพี่น้อง สิ on air ตอนขายยางแล้วนะพี่น้องเนาะ ยางก็อยู่ประมาณนี้ฮะยางมากก่อนพี่น้องก็สั่นลากไปบ่รอด ลูกชายเก็บอยู่แถวลางนะคะเนาะ ยังดีแน่พี่น้องมันบ่เปื้อนเนาะพี่น้องเนาะฝนบ่ตกมื้อนี้ จักสิตกตอนใดอีกวานนี่ก็ตกพี่น้องเอ้ย ตกพอแง่นี่ล่ะ พ่อบ่ให้ขีดยางนี่ล่ะพี่น้อง ก็ดีอย่างหนึงมื้อนี้เป็นมือเก็บเนาะพี่น้องเนาะเก็บสองมือพี่น้อง พักเขาล้านคืนนึงนะคะหรือบางคนนะคะถ้ายางเยอะ ก็พักเขาล้านสองคืนพี่น้อง ไปพี่น้อง อาไปชมบรรยากาศการเก็บยางกับยายเตยนะคะเนาะ ผลนะคะ น่าตรงย่างกลับไปพุ่นแล้วพี่น้องต้องเดินกลับไปนู่นเลยนะคะ แถวหนึ่งเป็นโลได้นะคะแถวหนึ่งมาเกือบ ร้อยห้าสิบต้นมั้ง ถ้านับไม่ผิดนะคะ ค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวยายเตยกับตัดบรรยากาศไปชมในการเก็บเลยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปพุ่นแล้วพี่น้องไปเบิ่ง อาล้านยางน้ำเนาะพี่น้องถ้าได้ไปได้พี่น้องถ้าบ่ได้ไปกะ อ่าเบิ่งส้มไฮไลท์นะคะถ่ายถ่ายคลิปเอาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะนะคะน้องมาพบกับบรรยากาศการเก็บยาง อ่าตามที่เตยว่านะกับพริกมา
พี่แม่
ฮะ
ต้นนั้น
อืม
เทียบไปจิ้ว
ได้จักกระสอบยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะรอบนี้ ได้ขีดบ่กี่เช้าเองพี่น้องรอบนี้ฝนลาดตลอดเลยนะคะเอาบ่ทัน อ่ะอ่ะฮะคือคือพอในลูก เนี่ยนะคะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสอบเจ็ดสอบ แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ ประมาณสิบสี่สิบห้ากระสอบพี่น้อง ประมาณนะคะแต่ยึดเตยประมาณนะพี่น้องเนาะเอาเอาเอาอย่ากิ้งไปอย่ากิ้งไปไว้หันแหละคอยลากไป
เห็นไหม
คุบไว้ไหมลูก
เอาไปเลี้ยงไว้อย่างนั้นน่ะกันไว้
อีกกระสอบก่อนทีบให้อีกแน่กระสอบนึงค่ะ
เดี๋ยวลูกกับท่านนะ
ดีไหมห้ามไหมลูก ระวังเด้อตกลงทงหน้าเด้อแบกเด้อ ค่ะพี่น้องนะคะยายเตยกับผ้าชมบรรยากาศการกิ้งยางกัน อ่าเก็บยางแล้วก็พูนละพี่น้อง อ่าตัดเนาะพี่น้องเนาะยายเตยกับสิพาไปส้มล้านยางเนาะ คลิปนี้สิออกพุ่นละหลังอ่ากรีดเออหลังสั่งยางแล้วพี่น้องหลังคิดเงินแล้วนะเฮาสิไป เบิ่งกันเนาะว่ายายเตยสิได้จักกระสอบนี่รอบที่สองที่ขายเนาะค่ะเนาะได้กรีดว่ากี่เช้าเองพี่น้องนะคะสนับรับเช้าได้ก็ประมาณสี่เช้านี่แหละพี่น้องสี่หาเช้านะคะฝนลาดหมด กรีดนะมันกรีดหลายเช้าอยู่พี่น้องแต่ฝนลาดนะคะที่ได้ก็คือประมาณสักสี่ห้าเช้านี่แหละพี่น้อง นะคะ เช้าที่ได้ได้จริงๆเลยคือเราหยอดกดทันนะคะ อย่างกับประมาณนี้ถ้าไปเบิ่งว่ามันสิได้จักโลรอบก่อนนี่เตยอัปเดตนะคะรอบก่อนได้หกร้อยหกร้อยจักโลเถอะ หกร้อยสามโลเนาะ
เดี๋ยวบ่ได้อยู่นำ
ดูรอบแรก อันนี้รอบที่สองพี่น้อง
บ่ได้ถ่ายนำ
ขี่ยางกับประมาณนี้พี่น้อง นะคะอันนี้ยางหยอดกดได้พี่น้อง นี่นะคะ ค่ะพี่น้องนะคะเข้ากับมาส้มบรรยากาศการเอาขี้ยางขึ้นรถนะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ เราก็จะทุกเข้าไปเก็บไว้ที่ลานนะคะสองคืน
เดี๋ยวขากลับมาพี่ให้ทุบปุ๋ยมาให้หน่อย ได้ไหม
นะคะนี่นะ
ขึ้นไปส่งข้างล่าง ขับขึ้นได้ไหม เดี๋ยวพี่เอาขึ้นเอาลง
นี่
ได้ได้อยู่ยางมันไม่เยอะ เอาไปไปพะเยาพันกว่านี้อีก ไปเลยพันกว่านี้อีก
สรุปนะคะยายเตยได้สิบห้ากระสอบพี่น้องนะคะแต่กระสอบที่สิบห้าหันบ่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปรอตอนชั่งเนาะงวดที่แล้วได้หกร้อยยี่สิบสามโลนะคะงวดแรก งวดที่สองเดี๋ยวไปรอบรรยากาศนะคะตอนชั่งยางนะคะวันพรุ่งนี้ สรุปนะคะคลิปนี้จะออกตอนที่ยายเตยนะคะขายยางเสร็จแล้วสรุปยอดนะคะว่ายายเตยจะได้สักกิโลนะคะรอบที่สอง รอติดตามชมนะคะ และแล้วนะคะเราก็มาถึงลานแล้วพี่น้องนะคะยายเตยสร้างแล้วพี่น้องนะคะได้สี่ร้อยกว่าโลพี่น้องนะคะเป็นนั้นว่านะคะทะลุเลยพี่น้องยอดเป้าที่เฮาอ่าได้ตั้งวาดไว้นะพี่น้องเนาะได้สี่ร้อยกว่าโลพี่น้องโอเคอยู่นะพี่น้องแจ้งไปสี่ร้อยค่ะ น้ำหนักยางนะคะได้สี่ร้อยโลนะคะเอาพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ยายเตยกับผ้าอ่ามาบอกกล่าวเราซิบกันแล้วนะคะเดี๋ยวพอกันไหมนะคะคลิปหน้านะคะเนาะว่ายายเตยจะพาส้มมีอย่างอีกนะคะเนาะบ๊ายบายเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย